วันนี้มาดูท้องฟ้านะคะ ตรงนั้นเป็นแนวร่องฝนแล้วนะคะ ทางทิศตะวันตกมีแนวฝนแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามดูต้นเบาบับ ยังยังไม่สลดนะคะ ใช้ได้ค่ะ ต้นเบาบับนะคะ มาตรวจ มาดูต้นเบาบับที่เราลงไว้นะคะ ดูผลงานต้นเบาบับนะคะ อ่า นี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ยังสดชื่นอยู่นะคะ เบาบับ ตรวจดูเบาบับ โอ้นี่ชายหาด คลื่นซัดเอาเศษเขาเรียกสวะนะคะ พวกลูกกระตุ้มอันนี้เขาเรียกว่าลูกกระตุ้มนะคะ คือลูกมะพร้าวลอยมาติด เยอะแยะไปหมดเลย แล้วนี้ก็ผักตบ ลอยมา เนี่ยเยอะแยะเลย ถ้าผักตบมาเมื่อไหร่นี่ แสดงถึงน้ำเหนือ น้ำจากกาญจนบุรี ราชบุรีอะไรพวกเนี้ยผักน้ำจืด น้ำจืดผักตบก็จะขึ้น ก็จะมาตามน้ำ แต่ถ้าเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มแบบสมุทรสงครามเนี่ยจะไม่มีผักตบ เพราะผักตบจะอยู่ในน้ำจืด เห็นไหมคะลอยมาเป็นช่อๆเลย เราก็มาชมสวยงามมาก เสียงคลื่นวันนี้ลมแรงนะคะ เสียงคลื่นซัดเลย เนี่ยดูดิไม่มีเรือเลยสักลำนะคะ แต่ไม่มีคลื่น เพราะลมแรงนั่นเอง คลื่นมาจากลม เนี่ยเสียงคลื่นซัด จากลมนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะ